อ่าตอนนี้ก็มากระถิ่นบ้านพระอึกนะคะ กับควานแหล่นะ อ่าวันนี้นะคะมาบ้านน้องพระอึกนะ มาทำการทำโรงทานขนมจีนน้ำยาปลานะคะ
ตาเหลือกแล้ว
ไลฟ์ไลฟ์สดไลฟ์สด
ตาเหลือกแล้วป้าตาเหลือกตาเหลือก
ขนมจีนก็หมดไวมากภายในไม่ถึงกี่นาที
ไม่ถึงยี่สิบนาที
อ่านี่อ้อยนะคะ พ่อควานแหล่บอกว่าเวลาอยู่ เวลาอยู่นอกกล้องจะน่ารักบอกอะไรก็ฟังนะคะแต่พอไลฟ์ปุ๊บนะ ก็จะเริ่มเป็นตัวของตัวเอง
คือเขารู้สึกว่าเขาเป็นแต่ว่า
แบบมีบุคลิก อ่าน้องเป็นน้องมีบุคลิก เนี่ยเมื่อวานนี้พี่ควานแหล่ก็บอกว่าได้ทำขนมจีนเหมือนกัน โอ้ยเดี๋ยวนี้รู้เรื่องเยอะเห็นไหม เป็นไงอาบุคลิกเป็นยังไงคะ
เขาจะโตใหญ่แค่ไหนนี่น่ารักมาก ไม่เป็นไรอยู่กับปัจจุบัน
ไปยืนข้างลุงเบิร์ดดิ
อยู่แล้วเขาบอกดีเนี่ยไลฟ์เข้าไลฟ์ไปไป ข้างข้าง แดงๆหน่อย โอ้ย
อ่าน้องก้องเนี่ยเคยบวชเนาะแล้วก็มาทำพิธีไม่ใช่หรอกถ้ากล้องไม่อยู่ในกล้องมันจะไปโดนส้วมสีส้มนั่นไง
ไหนอ๋อ
ไปไหน
ตอนนี้โตแล้วนะคะ น้องพระอึกก็โตแล้ว
อันนี้คืออันนี้คนที่ทำให้นี่เป็นสปอนเซอร์ใช่ไหม
แม่ทำไมผมแม่ทำไมผม
น่ารักมากเลยน่ารักมาก
ตอนนี้น้องก็ทำได้หลายอย่างนะคะก็ขอบคุณแม่ๆนะคะที่เราเคยช่วยลงขันกันมาตอนนี้ลูกโตแล้วนะ อ่าน้องพระอึกโตแล้วอ่ะรับตังรับตัง รับตังรับตัง อ่า สวัสดี สวัสดี คนเห็น อ่ะ โอเค เมื่อยละ